วันนี้นะครับ กลุ่มปังปุริเยของเรานะครับ จะมา อ่าเลือกธุรกิจในโครงการ Xcampus นะครับ โดยมีทั้งหมดนะครับ หก สปอนเซอร์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยในหัวข้อนี้กันครับ
หกแบรนด์นี้
อืม หกแบรนด์
โดยหกแบรนด์นี้นะคะ จะมีแบรนด์ Eve แล้วก็ Vitara โปยเซียน ลิอิ ไทโคโค่ แล้วก็ฮูเล่ค่ะ
ซึ่งแต่ละแบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนี่แหละ ก็คือรู้จักกันเนาะ
อืม
อืม
แล้วแล้วเราจะเลือกแบรนด์ไหนกันเดียในหกแบรนด์
นี่แบบ
เพื่อนเพื่อนคิดยังไงกันนะ
มันก็ยากอยู่เนาะ
เราอยากให้ใช้เป็นกรอบ
อืม
SWOT อะ S O S W O T อะที่เป็นจุด
อืม
โอ้
แข็งจุดด้อยโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงอะ
อืมอืม
อืม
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 คือมันเป็นทฤษฎีของการตลาดอยู่แล้วคิดว่าถ้าใช้เรื่องนี้เป็นตัววัดของแต่ละแบรนด์อะอาจารย์น่าจะโอเค
อืมก็ถูกอ่ะ
ก็
อืม
แหละ
ก็น่าสนใจดี
อืม
ใช่นี่ว่าน่ารัก
<laughs>
<laughs>
เราไปดูมาที่เป็นจุดด้อยจุดแข็งอ่ะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูอันนี้คือ
อืม อันนี้คือ
จุด แข็งโอกาสและความเสี่ยงของโปยเซียนที่มีคนแบบบันทึกไว้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอยู่แล้วอันนี้เรา
อืม
search มาเจอ
โอ้
อืมอืม
อืมอันนี้คือ strength ใช่ไหม strength ก็เป็นเหมือนจุดแข็งชื่อตาสินค้าจดจำง่าย
จะได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่
มีสโลแกนฮิตติดปากก็คือใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน <laughs> ทำให้ลูกค้า
เออ
ได้ง่ายเออ
จริง
ส่วน weakness ก็เป็นเอ่อจุดด้อยสินค้ามีกลิ่นให้เลือกน้อยปัจจุบันค่อนข้างล้าสมัย opportunity
Opportunities
จำนวนผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าประเภทกลุ่มยาดมอะยังอยู่ในวงจำกัดทำให้คู่แข่งอะน้อยพฤติกรรมของผู้บริโภคยึดติดกับแบรนด์ที่เคยใช้ทำให้มีความภักดีต่อผลิตภัณฑ์อะสูง
อืม
Threat ก็คือเอ่ออุปสรรคอุปสรรคจากผลิตภัณฑ์ทดแทนเช่นพิมเสนน้ำยาหม่องผลิตภัณฑ์คู่แข่งทำกลิ่นออกมาได้น่าดมกว่าเช่นยาดมเปปเปอร์มินต์
ฟิล
อืม
อืม
แต่นี่ว่าแบบที่มที่แต่นี่ว่าโป๊ยเซียนอ่ะมันถึงใจกว่านะเว้ยแบบมันดูแสบมันดูแบบ
อืม
ใช่
อืม
มันดูสุดอ่ะ
น่ามากกว่า
สดชื่น
เออ
มันสดชื่นที่สุดแล้ว
ดมโปยเซียน
มันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
ฟุบฟุบเดียวคือรู้เรื่องเลยอ่ะเออ
อืม
แต่นี่ว่าสีไหนมันก็เหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่สีไหนก็เหมือนกันมีหลายสีให้น่าสะสม
เหมือนกัน
อืม
เออ
ไม่เคยไม่เคยอยู่ได้เกินสองวันหาย
เออเออ
ที่ขายดีเพราะว่าหายบ่อย
ใช่
อืม
มันขายมานานด้วยแหละเหมือนคนก็แบบ
เออจริงนี่เกิดมา
ก็
แล้วตอนนี้
นี่ก็เห็นเลย
ใช่
ดังด้วยนะพวกแบบดาราเกาหลีอะเอาไปดมลิซ่งลิ่ซ่า
ใช
ใช่
เออ
เออ <laughs> อย่าดม
ลิซ่ายาดม
ยาดม
ต้องโป๊ยเซียนด้วยนะ
อืม
จริงใครก็ใครคนเฒ่าคนแก่ใครก็ใช้หมดเลย
ใช่
ทุกรุ่นทุกยุคสมัยใช้โป๊ยเซียน
เหมือน เหมือนแบรนด์คู่คนไทย
เออ เออใช่
เป็นสำรองไว้ก่อนโป๊ยเซียนเพราะว่าคนมันทำเยอะ
เออไงทุกคนทุกกลุ่มก็ต้องมีโป๊ยเซียนแหละถูกป่ะ
ใช่
เออ
ใช่
คือออกมาคือเห็นเลยว่าโป๊ยเซียนแบบเด่นตาที่สุดแล้วอะ
อืม ใช่อืม
เราไปดูอันนี้มาอีโคโค่อะก็น่าสนใจเราไปมันมีแบบว่า
เต็มสิว นี่ก็
coconut caramel coconut chocolate อะไรเงี้ยน่ากิน
สอง ช็อกโกแลต
ของกินของกินแหละ ของกินแหละ
เน้นกิน
เออ
มันไม่ได้ทำแค่เป็นน้ำกะทิใส่ในแกงอย่างเดียวใช่ปะ
กลุ่มเราคือ คือมันไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ใช่
ใครใครที่ถึงมะพร้าวก็คือกะทิอ่ะถูกปะ
คาราเมล
แต่อัน
ใช่
อืม
นี้มันคือแบบมันมีหลายอย่าง
ตอนแรกเข้าใจว่าทำกะทิอย่างเดียวกะทิใส่มะพร้าวแ
เออนี่ก็เหมือนกันนะ
อืม
ต่ไม่ใช่ใช่ไหมเป็นขนมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เหมือน
คือเราเอาโป๊ยเซียนแหละ
แต่เรา ปอยเซียนใช่ไหม
โป๊ยเซียนอันหนึ่งที่เอาเราแบบ สำรอง
อืม
ใช่ปะอืม เพราะว่าอย่างที่ อ่าผู้การบอกอะเพราะว่าใครใครก็รู้จักมันมันติดตาเออ
ใช่
อืม
แล้วก็เชื่อว่าทุกกลุ่มก็ต้องเอาเหมือนกันแหละโป๊ยเซียนแหละ อืมซึ่งกลุ่มเราก็อยากได้โป๊ยเซียนถูกปะ
อืม ใช่
ใครทุก
Yes
คือถ้าเรา
ใครใครก็มีหมด
เราเลือกอันไหนเราต้องทำโฆษณาของตัวนั้นด้วยไงอันเนี้ยมันจะยาก
อืม
อ๋อ
เราต้องเลือกโฆษณาเอ้ยเลือกแบบแบรนด์ที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ไง
ที่เรา ที่เราต้อง อืม
คือถ้าทำโฆษณาโป๊ยเซียนมันครอบคลุมสุดแล้วไงน่าจะทำง่ายที่สุดแล้ว
อืม
เพราะมันแบบว่าทุกเพศทุกวัยอ่ะสบายง่าย
คือยื่น อืม ดูว่าดูว่าคิดยังไงกัน คือมันเลือกได้สองอันเนาะ
คือทุกคน เทใจให้โปยเซียนถูกไหม
ถูกปะ เออนี่นี่ก็อยากได้โป๊ยเซียนแต่อีกอย่างหนึ่งเรามาดูกัน
อ่า คิดว่า อืม อีกอันนึง
ๆลองเลือกไหมล่ะว่าอีกอันหนึ่งใครจะเอาอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไร
อ่าได้
ก็มีแอลไงที่ว่าไทยโคโค่อะ
แอลโคโค่
อืม
ได้อ่ะสรุปคือเอาโป๊ยเซียนหนึ่งอันแล้วใช่ปะ
อืม
โอเค
อืม เอางี้ถ้าใครเลือกโปยเซียนยกมือ
ยกรอ
ยกยกกับทุกคนอ่ะโป๊ยเซียนอ่ะ
ยกรอ
หมาย
รอ
หมายถึง
ยกมือดิยกมือเออยกมือยกมือ
ยกยกในทีมหรือว่ายกชีวิตจริง
อ๋อ
โอ้นี่ก็ยกเลย
นี่ นี่เอาโป๊ยเซียนครับ หนึ่งอัน
โปยเซียน
คนยกมืออ่ะเอาโป๊ยเซียนด้วย
แล้วประเด็นคือยกยกมือแบบยกมือจริงอะ
กูหมดเลย
ยกหมดเลย
หมดกันทำไมอ่ะ
โอเค สรุปก็คือ โป๊ยเซียนละหนึ่งอัน
อืม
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 อ่ะไทยแล้ว
โอเค
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เกลแต้มสิว
อืม แบบเหมือนสำรองอะไรเงี้ย
ครีมแต้มสิวก็ก็ก็โอเคนะจริงๆตอนแรกเราเล็งไว้ครีมแต้มสิวเพราะว่า
อืม
น่าจะทำง่าย
มันก็น่าจะมีร้านขายยาทุกอันปะคือได้ยินทุกอันหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่ที่คุ้นหูคือคือโป๊ยเซียนเราก็เลือกไปแล้วใช่ปะ
อืมใช่โป๊ยเซียนคุ้นหูคุ้นหูสุด
เออเกิดมาก็เห็นเลยโป๊ยเซียน
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเลือก
เขาเลือกพิธารา กับ อารยา
ใช่
อารยาเลือกวิทยาแล้วเหรอ
Yes
<laughs> โอเคโอเคโอเคจริง นี่แหละนี่แหละนางเอกเอ็มวีวิทยา
แอลยืนหนึ่งมาไคโคโค่ไคโคโคนัท
ไอโคโค่ อ้าวรู้เหรอนี่กับนี่กับเกดิ
คือ <coughs> วิไอ วิทาราก็ก็อยากทำนะแต่ฮูเล่ก็อยากเหมือนกันแต่ฮูเล่น่าจะทำยากอะเอาวิทาราน่าจะง่ายกว่าในการทำโฆษณา
อืม
อืมอืม
อ่ะแอลเดี๋ยวนี้เลือกเป็นเพื่อนแอลก็ได้ไทโคโค่ มันก็คือสรุปก็คือสรุปเนาะใช่ปะ
อืม
ใช่
ก็คือวิทารา
ใช่
ก็คือเราจะเราทั้งห้าคนก็จะทำเป็นวิทาราใช่ไหมที่เป็นโฆษณา
ใช่ มันก็ไม่น่ายากหรอกมั้งมันเป็น มันเป็นเกี่ยวกับสิวนะวัยรุ่นมันก็ต้องมีสิวทุกคนอยู่ปะ
ใช่เอาไว้รุ่นทุกคนมีสิว
อืม
ก็ต้องมีแหละ
อืม <coughs> ตอนนี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่ามีฟิลเตอร์บังอยู่ได้
เออ โอเค
เราไม่
หน้าสดค่ะหน้าสด
ไม่เราไม่ได้
อันนี้มันเหมือนช่วยแบบ
เราเก่ง
ช่วยเรื่องสิวเลยนะ
อืมเหมือนกับคนเนี่ย
สิวแบบทุกสิวอะสิวอักเสบสิวหัวหนองสิวหัวแดงสิวหัวชา
เอาไว้แต้ม
มันช่วยให้สิวลดและแห้งเร็วด้วย
ขจัดทุกสิวด้วยวิทารา
อืม แล้วมันก็ไม่ทำให้หน้าตึงลอกเป็นขุยลดอาการเจ็บปวดจากการอักเสบของสิว ราคาก็ถูกด้วยนะ
ร้อยเดียวเอง
อืม <coughs> หนึ่งร้อยอ่ะ
เออ
จริงเนี่ย
ราคาจับต้องได้อ่ะ
อืม จริงร้อยเดียวแล้วก็
ร้อยเดียว
ใช้แค่วันละวันละสองครั้งเองเช้าเย็น
อืม
ทาทั่วหน้าได้ว่าเป็นสิวแบบที่ทั่วหน้า
มันชื่อวิทาราหรือไว
อืมใช่ใช่ใช่
ไวทาราไวทาร่าปะเนี่ยชื่อไวทา
ไวทาร่าเออไวทาร่า
ไวทาเออไวทาร่า
ไวทาร่า
ทุกคน
เจล
อ่านชื่อไทยมาก
sorry sorry วิทาราโอเค
วิทารา
ไวทาร่า
เออลืมลืมไปลืมไปไวทาร่าไวทาร่านะครับ
ไวทาร่าคลิน
ไวทา
ไว
นาเจล
ร่า
คลินดาเจล
คินดราเจล
ไวทาร่าคลินาเจลนี่
ที่พูดมาก็คือตอนแรกก็จะเอาไวทาราใช่ไหม
อืม
เลือดไวทารา
ค่ะ
ไวทาร่า
ไวไวทาร่านะครับผมทุกคน ทาร่าอันนี้มันมีขายในร้านยาด้วยนะ เนาะ
อืม
อืมน่าจะหาซื้อได้
อืม
อาจจะมีขายในเซเว่นก็ได้ปะอันเนี้ย
เดี๋ยวนี้ลองเดี๋ยวนี้ลอง เออเดี๋ยวนี้ลองไปซื้อแล้วลองมาใช้ดูดีกว่าวะ
แต้มที่หลังได้ไหมอะเป็นสิวที่หลัง
เออเป็นเหมือนกัน
อากาศมันร้อนนะ
สิวที่หลังใช้ไอ้นี่หายอะไรวะ ใช้ไอ้นี่หายไงใช้ไวทาร่า
อ๋อ
แล้วโฆษณาต้องทำไงต้องเปิดหลังอะ
เออ
ยานะ
โอเค อ่ะมาเราเรามา
เพื่อน
เรามาสรุปกันไหม
อ่าฮะ
เรามาสรุปกันดีกว่า ก็คือเราเลือกอันดับหนึ่งไว้ก็คือไวทาร่าคินด้าจิลเนาะเรื่องสิวก็คือเรื่องปัญหาโรคแตกแหละ
ไวทาร่า
อืม
ที่ใครมีก็อยากให้มันแบบ มาเร็วไปเร็วอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเออ
เออ
เราก็ต้องหาหา ครีมหรือเจลหรือผลิตภัณฑ์สักชิ้นที่มาทำให้หน้าเราดีขึ้น
อืม
ก็น่าจะตอบโจทย์ดีที่สุดแหละ
คิดว่าแล้วคิดว่าไวทาร่าจุดแข็งมันคืออะไรเพราะว่าเวลาทำโฆษณาเราต้องเอาจุดแข็งมันออกมาไง
จุดแข็งเรื่องราคานี่ว่าถูกว่ะ
อืมราคา
อืม
จากจากแบบจาก
ถูก
ใช่
แบบจากแบรนด์หลายๆอื่นอันนี้ว่าถูกร้อยหนึ่งก็คือแบบ
น้อยหนึ่งคือมันไม่ได้แพงอ่ะแล้วดูปริมาณมันด้วยเดี๋ยวก็ให้เยอะเหมือนกันนะ
เออสิบห้ากรัมก็ใช้ได้เลยนะ
คุ้มค่า อืม
หาซื้อง่ายด้วยไหม
ปลอดภัย อ่ะเออหาสิ่งง่าย
ใช่เออ
ใช่
อืมอืม
หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูก แล้วก็ด้วยความเป็นเนื้อเจลอ่ะมันเกลี่ยง่ายแล้วมันก็ไม่เหนอะหนะ ถูกปะนี่ก็น่าจะเป็นจุดแข็ง
อืมแล้วจุดอ่อนอ่ะ
แล้วแล้วก็คือนางนางก็บอกว่าลดอาการเจ็บปวดจาก จากการอักเสบของสิวแล้วก็สิวหัวช้าง ยุบเร็วแล้วก็แห้งเร็วด้วย
อืม
ไม่แห้งตึงลอกเป็นขุย ก็น่าจะเป็นจุดแข็งได้
อืม
ด้วยความเป็นเนื้อเจลอะเนาะมันก็น่าจะซึมเร็วแล้วก็ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น
จุด อืม นี่คิดว่าจุดอ่อนก็คือคู่แข่งเยอะ
คู่แข่งเยอะอืม
อืมคู่
ใช่
ใช่ใช่คู่
แข่งเยอะ
คู่
แข่ง
ใช่
แข่งเยอะมากเพราะเรื่องสิวอะมันมีหลายตัวที่เข้ามาทำไง
ใช่ผู้กันมีอะไรอีกไหมอ่ะมันจะมีจุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็
จะมีจุด จุดแข็งจุดอ่อนจุด เอ่อมีโอกาสแล้วก็ความเสี่ยง
ความเสี่ยงเหรอ
ความเสี่ยง
อืม
มันอาจจะมีคนแพ้ปะ
อืมแพ้
อ่าใช่อาจจะมีคนแพ้
อาจจะมีแหละเออความเสี่ยง เราสรุปเลยปะ
สรุปเลยก็ได้
ได้ <coughs> สรุปเลยก็ได้
โอเคสรุปอันแรกก็คือที่เราเลือกก็คือเป็นไวทาร่าคินด้าเจลเนาะ แล้วก็อันที่สองที่เราเลือกก็คือเป็นยาดมโป๊ยเซียน
ครับผม
อืม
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 ไวไวทาร่ากับโป๊ยเซียนก็เหมือนกันแหละทำอะไรทำได้หมดแหละ
อืม
มันน่าจะมีอะไรที่คล้ายๆกัน
อืม
ก็สรุปคือกลุ่มเราก็จะเลือกเป็นไวทาร่าใช่ป่ะ
อืมใช่
อืม
ไวทาร่าคินดาเจล
ใช่ไวทาร่าคินด้าเชล
ในหกอันนี้เราเลือกเป็น
แบรนด์
ไวทารา
ไวทาร่า
Yes.
ใช่
โอเคค่ะ
แล้วก็นะครับกลุ่มปังปุริเยของเรานะครับก็ได้เลือก ผลิตภัณฑ์นะครับที่จะทำเป็นคลิป นะครับก็คือไวทาร่ากินด้าเจลนะครับขอบคุณครับแงมแงม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม